สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับ ป้าจ่อยอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะ พ่อมื้อนี้ก็อยู่ทงไห้ทงนาคือเก่าพี่น้องเลย กำลังสิมื้อเนาะ หมู่บ้านนี่ก็มามื้อนี้ก็มาพี่น้องเลยเนาะ มามื้อนี้ก็ สีค่ำๆแน่หน่อยนึง วัสนามาน้ำมีตู้พี่น้อง ตู้เมื่อรับมาแต่เช้า นอนหากระตื่น ใช่ ใช่ลูกบ๊ายบาย อะตุจ้า ตุจ้ากัน แต่แมวพามาได้นี่ ทางยังเปื้อน เฮ้อ ห้องพาไป พาถากไปแน่สิ พาเอ้ยถากไปแน่ พาจุ ถากไปแน่ มวนบ่ลูกมานาน อีหลามวนบ่อีหลาจึงอยากมานาน มวนบ่ อยากมานาสุดมือเลย รักแม่จ้อยได้ไหม รักแม่จ้อยไหม แม่จ้อยเมื่อยแล้วนี่อุ้มนี่ ตัวตอนมาตัวก็สบายอยู่หรอ ตอนเมื่อยแล้ว ใช้ไอ้ผ้านะ มันมันเปื้อนนะลูกคอยย่างยม ฝนตกพี่น้องเลยเนาะมือนี้ แต่ว่าเศร้าแล้ว ยิ้มเปิดยิ้มเปิดดูเคย เดียวเห็นรถจักรเพิ่น ก็ได้ยิ้มพี่น้องเลย ยิ้มเปื่อยเปื่อยบ่ลูก เออ ปลาเขากับเขียวงามพี่น้อง ฮะ ฮะ อุ้ย เฮ้ย ม่วนบ่มานาน ม่วนบ่ลูก ม่วนบ่ ฮะ ม่วนไหม ชอบไหมมานาน่ะ ทางมันเปื้อน ทางมันเปื้อนทางมันเปื้อนทางมันเปื้อนอีดอกก็จักมาเรื่อยๆ
บ้า บ้า
พาพา พาพา ฮะ พาพา
บ้า
รถมาจอดได้ตอนนี้พี่น้อง ทางเปื้อน เหนื่อยจังเลย <laughs> ฉันจะเป็นลมแล้วนะ ปุ๊พี่น้องเอ้ย ทางเขาย่างมาพูเนาะ เถียงไว้ตู้พู นี่ก็ทางมือ <sighs> ของพ่อไหม ของ บ้าบ้า พาเลยให้เขาขี้นั่นเองค่ะ มาเลย มาเลย พามาขี่รถแท้บ้าน พามาขี่รถแท้บ้าน มานานแล้วไม่ตู้ก็ไม่ได้ให้พี่น้องของคนอยากมาเนาะ สองคน เออ เนมยันเอื้อยบ่มา ยันเอื้อยบ่ให้ขี่รถ อืมอืม บายไหม <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิอัดประตูก่อน <laughs> เธอจะไปปะฉันได้ยังไง <sighs> บอ
ไปปะเลย
หาดหญ้าบ่นะ
ยาวให้งัวกิน
เออ
อ้าวน้องวัฒนาโอ้โหงาม
ลักษณะมานาติ
ขี่บ่
เอามึงกูมาน้องเอา ขี่เอา นั่งตรงกลางก็ลูก ไป ย่างคือเก่าพี่น้องเนาะ โอ้เปิดขี่รถเมื่อก่อน มาชอดกันจุพี่ไป มาแล้วพอ อีแมวคือบ่ได้ขี่บ่ลูกวะ
เพิ่นเห็นแม่เพิ่นย่างมาให้แอ้อยู่
อี วะ แมวคือบ่ได้ขี่ติลูก เปื้อนทางเขาพี่น้องเอ้ย แต่หน้านี่กาชุกเอาตุกตะพื้ เฮ้ยโหมึงไงพี่น้องพวกมันเลิก โหโห อู้ยสิได้รถข่อยเด้พี่น้องเอ้ย รถข่อยบอกไม่ไหม มาเจอขี้ตมนี่ โคตรอีดี โอ้ทางนี่ก็ อ้าวออกมานะแม่ เบิ่งขี้ตมไม่พาคิดถึกเด้อ ไอทิดมาแล้วบ่ไอทิด บ่บ่บ่ขี่แล้วบัดนี้ ตอนไปกาชุกล่มนะพวกจนชีนั่นได้โอ <laughs> ขนาดย่างชื่อยังล่ม เออ อ่ะมึงดู ในถุงเนี้ยโอ้เมื่อยเด้ มองถุงน้อยมันเด้อ
เบิ่งปะ
<laughs> เฮ้เมื่อยแล้วบาดเลย น้องสาวคือกันพี่น้องเลย ลูกของละว้าวนี่ก็ได้
ฮ้อนบ่ล่ะ
มาดิดน้ำ ไม่ เมื่อยเด้ ให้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 น้องย่างในบาทหนึ่ง
ไปยังยังเลย
โอ้ยเมื่อยเด้ เมื่อยแค่นี้
ยืน ยืน อืมของน้ำก่อน
เออเออไทยโอของน้ำก่อนดู
ยืนเด้อ
โอ้ยยันเข่าของน้ำ <laughs> เออเอ้ยเข่าของน้ำก่อน โอ้ย เสื้อผ้าอีดากับบ่แห้งซ้ำมันนี่ บ่ดอก เอออย่าไปใกล้ได้หรอก มาพี่มาพี่ ห่อนหลายเมื่อยหลาย อย่าไปเรื่อยแล้วเอ้ยนาตู้นะเฮ้ย เมื่อยได้กัน เมื่อยได้กันพูดเมื่อยได้กันพูดกันย่างนี่ เมื่อยซะเหลือเกินนะไม่ยิงจันบาท ทูจ้าในลูกทูจ้าใน จ้าอยู่ห่ะ อาทิตย์มาแล้วบ่อาทิตย์ ทองมาแล้วบ่ทองตัวน่ะ ไล่มาบ่ลูก เฮ้อ มึงไงพี่น้องไปนะป้าจ่อยยังอดย่างเอาดีกว่านะต้มต้มไม่ได้รอขี้บาบรถพี่น้องเลย ต้มจนหวานเต็มเบิด เปื้อนเปื้อนทางอะฝนตกเลย ได้ชิ้นย่างมาใช่นะ บุหรี่แนะนำมาลูก เฮ้ยสมัยก่อน งอนเสียเหลือเกิน พี่ลงมาพี่ บ่ซ่องบ่ซ่องมาพี่ เผื่ออาทองมาแล้วเผื่ออาทองมาแล้ว พี่ย่างมาพี่ย่างมาพี่ อืม อ่ามาเลย เสืออีหลากับบ่แห้งแก้วฝนตกนี่โอ้ยเนาะมันอับอีกแหละ
อ่ะก็เบิ่งซีรีส์จีน <laughs>
เฮ้อ
หยาง อีหยังอีหลามาใส่ลูก
มาเต้น่าจ้ะ
อีหลามาแต่สาย หื
ห่อนเลยเมื่อยเลย
อีหลามาแต่สาย
ใช่แล้ว ย่างไปทางผู้ย่างไปทางผู้ย่างไปทางอาผู้ ย่างไปทางผู้
อีหลามาแต่สาย
มาแต่น่าใช่บอก
สบายดี ว้าก็ใจเกิดงามแท้ นี่ เอาสิ
ไหนหา
เอาว่าโทรศัพท์ดิ ฮัลโหลหาพ่อ
บ่ไปยังไงน่ะ
ฮัลโหล
อยากดินทางน้ำเลย ไม่ได้จะงามลูก
มามาเอาเอามาไกลๆพี่ มาพี่ ไป
อยากดินอยากดินทางน้ำเลย
มาพี่ มาพี่อยู่ไงจอยมาพี่ มาพี่
ไปพุ่นนะเฮ้ย
มาพี่มาพี่ ไป
ย่างจ้าแล้วดู ไปจับไปจับพุ่น
อืม
โอ้ตา
เออเก่ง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  เออหลานให้เก่งแค่นี้เนาะอ้าวตบมือ
ตบมือตบมือ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
เก่ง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 หลานให้นี่เออ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
เอาม้วนไปเลย
ผ้าห่มมาไปตากอยู่เพื่อนอาสองมือละเมื่อวานนี่ก็ตากหัก มื่อนี้ว่ามันสิแหลกปั้นไม่อีกหมิ่นอับ คือเก่า
เอ้ยคักกันเลยคักกัน ม้วนว่าไปนาเปล่า ฮะ
ม้วนจ้ะ ไม่ได้ใหายนะอยู่น้ำไม่ตู้
ช่างเดเกิบนะ ช่างเกิบพ่นเด
ซื้อให้ใหม่มื้อนี้คู่หนึ่ง
อยากอยากเองนะ อยากอยากเองนะ
ห้องมันหาหรอ ห้องดู
ฮะ ยังป่ะป่ะ ยังเลยมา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 หาเนี่ย มามา โอ้ยมาหาเนี่ยมา อาแพงได้มะ
อีเกิ้งบ่เมืองอีเกิ้งบ่
ยัง ไปไปเบิ่งอีเกิ้งปะ อีเกิ้งปะ เบิ่งเกิ้งกะปะเกิ้งกะอยู่ใช่ลูกเกิ้งกะดิ
ใช่อีเกิ้ง
เกิ้งกะอยู่ใช่น้อนี่ ใช้เกิ้งกะได้ลูกเกิ้งกะได้
ย่างมาจนเมื่อยเฮิงเติบเลยยัง
อ้า
เมื่อยอยู่
วลูก หลายงานว่าเลยหลายกิโล
ขี่รถ
แพงไหม ตบมือเหรอตบมือเหรอ อืมสาวเขียวห้างกูเอ้ย ใช่ลูก
มึงดูอีเกิ้งให้อีเกิ้งนะลูก
ให้เกิ่งกาได้เกิ่งกาใช่ลูก
ไปซี่ดูไปซี่ดูจันเอ้ยจันเจ้านะ
ไปไปเบิ่งจันจันในจันเจ้าปะ
ขอข้าวขอแกง
มาเร็ว วัด วัดเอ้ย
ไปขอแหวนทองแดงน้ำอีเกิ้งก่อนไป
มาเฮ้ยเฮ้ย มาอาพาไปปะ
จันเอ้ยจันเจ้านะ
ไป ยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่บายบ่
หาพี่มา
มึงไหนขี้ตมนะแม่นะเต็มแข้งนี่
หาพี่ไว้
เล่นกระลอน นี่ก็หมักโบคาโลลูกอันนี้ก็ได้
ไปยังนะ ทำเมื่อยบ่
เธอเมื่อยหรือ เธอเมื่อยหรือ
ทำเมื่อยบ่เฮ้ย ฮะ
อย่าดึงมันโบมันนะ อย่าดึงมันไหม
แม่กินต้มมากัน
ขี่ยามนี่มีแต่ขี้ตมแน่ยาม ยางจังหน่อยจังอาบน้ำนู่นละ
จับมือดูฮะ จับมือกันฮะ
หากันนอนบางสี่โมงไงได้หาโมง
จับเลยจับเลยจับ
ตัวชิโหลดใส่กันบ่
บ่จับขางเดียวสิ
อย่าดึงเงอ ดึงช่วยอาขาดได้
ยืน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  ยืนแม่เล็กจับสองมือเลยโตมิแต่อยากไปชี้โลนะ บอ
ย่างจ้า
บอ จับข้างเดียวนี่ ถ้าจับสองมือเลยอยากแขนอะไรเพิ่นน่ะ ฮะ ไปไปหาแม่จ่อยไป
ใช่มาเมืองอีเกิ้งกันเห็นไหมอีเกิ้งนะ
ไปลูกไปย่าง
บ่เห็นครับ
ไปเบิ่งเกกาไป
บ่มีอีเกิ้ง
มาไป ไปค่ะ
บ่มีเลยมีแต่นก
ไปย่าง ไปย่าง
มาพี่ดูมาพี่
ไปพูหาแม่จ่อยไป ยากยังลูกเอ้ย
ย่างจับเจือแน่ย่างนะ นั่นแหละจึงย่างบ่ได้จักเทื่อนะ
อาจับอยู่สิย่านเนาะเออ เออ อืมจับสองมือตัวกับแขนกัน ไปย่างไปบอลเพียงพู คือเกิบเออเนาะนาย ไปลูกงาน
ย่างก็เฮ็ดโยกยาวยาว
ไปลูกนะ
สิไปเก็บพี่โบกินบ่
ไป ยัง อืมอืมอืม ยัง พอจับสองมือพอมีแต่แบบฉีกขาออกแล้ว จับมือเดียวให้นะ
ยายโอ
โอ้ไปไหม
โอ
หานี่กันไปได้ไหม
เบิ่งเบิ่ง
ยิงเตะแบบนี้
เอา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 
ไปไว้ลูกมันติดตามจ้ะเออไป ยางบอลเพียงสิไว้ ไอโอนี่ไอโอนี่ จับดีจับดี
ยังจะคือย่างแล้วนั่นนะ
คอยย่างที่ลูกยันมานะ
บ่
โอ้ต้องย่านนั้นคอยโยกคอยโยกจับดี
ยังคือย่างแล้วนั่นลูก
คอยโยกจับดีคอยโยกจับดี ไป
เมียหยาลายช่อมนะเฮือนนอนหกช่อม เราบ่มาทางเราบ่ย่านเพิ่นใหม่บ่
เอา เอาเอาไปมาพี่ ไปเอาขี้งัว เห็นว่าขี้งัว เห็นว่านี่นี่นี่ดำดำนี่เห็นป่ะ
เหยียบเสยได้เหยียบดินเสยได้
เพี้ยเพี้ยเพี้ย อืมอืม เออไปหาไอโอป่ะ ไปหาไอโอป่ะ มาหานี่ห้องตะเบาซื้อ งานมาลด ไปหายตูนไปค่ะ หายตูนหายตูนไป นี่ไอตูนนั่นไอตูน ไป
เดี๋ยวสิหาไอ้โอใหญ่ดิ
อืม หายตูนหายตูนหายตูน ค่อยๆย่างลูกค่อยๆย่าง
เจ้าสิย่างใช่ดู ย่างจับเจื้อ
โยกใหญ่แท้ เกิดใช่
ช่างเด้ช่างเด้ เสือนะเปื้อนโบโคโดได้นะ เปื้อนมักโคโด
อยู่นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน ตั้ง ตั้งสติ มีสติกูบอกมีสติมีสติ เออ มีสติมีสติหน่อย
ย่างโยกใหญ่ก็กระเดีย
โอ้พัก
ย่างจะซ่าแน่ดอก
พักเศร้าเมื่อยวะลูกเศร้าเมื่อยวะ มีสติมีสติอาบอกนะ เข้าใจ เออมีสติมีสติทูจ้าเลย
มันไหลอยู่ว่าพาเพราะว่าน้ำไหลขึ้นแท่งมื้อเช้านี่
จ้า ทูจ้าจ้าทูจ้าทูจ้าเลยทูจ้าเลยลูก เออทูจ้าทูจ้างามเลย มีสติอาบอกนะ ฮะ มีสติมีสติ มีสติเข้าใจ
เฮ้ยเมื่อยบ่
ยืนจุบดิ
เกิ่งบ่อ้ออีเอื้องอีเกิ่งอะมึงแน่ทั้งผ้ามีแต่เมฆ
เดี๋ยวไปอาบน้ำ เอาปัจจัยก่อน
มีแต่เมฆ
อย่าย่างไปก่อนกว่าอันนี้
โชว์พุงว่ะ โชว์พุงว่ะ บงกลมเหมือนกล้อง ฮะ
ไปเลยไปไป
ให้ใช่ไหม อืม แพงเด้ แพงเด้ อืม
อืม
ใช่ละ
ย่างมาย่างมา
ยังหาไป ยังหา
มาเร็ว ใส่หมวกเป็ดวอนนะลูก
ใช่ใช่
บ่อยากใส่เลย
อุ้มนะบัด
ห่วยเลย
อืมไปสับปะปะ
เห็นบ่ดอกไม้พุ่นน่ะดอกไม้เห็น
บอลไม่เอาไม่อาออกมา
ดอกชมเชยดอกเชยชม
ออกแล้ว
ใช้นกได้หรอก
ใช่นกมาสิมึง
เร็วยัง
ใช่นก
ใช้นกผู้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 แซวอยู่ผู้
เฮ้ย
นกได้หรอกนกทางไหน ฮะ
เยี่ยมเลยที่เฮนาบุแท้
ใช้นกนะ
เฮนาบุแท้
ใช้นกนะ
เมียนเด้มีตุ้ยตุ้ยเด้
ใช้อาทิตย์ได้ใช้อาทิตย์ได้
ห้องอาทิตย์ไป
อาทิตย์อยู่ใช่ลูก
ยังหาวอยู่บ่ เมียนพวกน้ำได้หือบ่
อันนี้ยังนี่นี่ยัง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 นี่ อาทางบูบูเอาบูบูวะนี่นะฮะ
เฮ้อ
ยังยัง ฮะ บูบูเด้
บ้า หันมาเบิ่งกัน
จ้ะ
เฮ็ดไม่ไหว
เจ้าเจ้าห่างกัน
เฮ็ดไม่ไหว
บ๊ายบาย
อ่าดู
โดยโดยโดยฮะแต่บ๊ายบายก่อนฮะ
บอกบอกอ้าวใส่ใส่ถุงมือแหละมือเป็นอะไร
เฮ็ดได้ลูก
แต่ก็หัวอะไรเบิ่ง
ดี ไปไปไปใส่ถุงมือให้แม่จอยใส่ถุงมือให้หลาวลูกอ่ะ
ใส่ถุงมือ
เอ้ย
ใส่ถุงมือยัง
แม่จอยใส่ถุงมือให้หลาวเฮ็ดที่ว่าลูกอ่ะ
แหลมนี่ไปแคะปักไผ่
เออ
ใส่แล้วก็บ่บ่จับได้อยู่ซี่แล้วก็กำแล้วก็
เอาวัด วัดแม่จอยใส่ถุงมือให้หลาวลูกอ่ะ
เทได้มือใหญ่ใหญ่
ใส่เออ
มือใหญ่ที่บ่ลูกว่า
เฮ้ยสั่งเด้มือใหญ่หลายเฮ็ดที่ว่า
ใช่ได้ใช่ได้มือใหญ่ อู้อู้บิดคิงขี้ขานบ่
เออ
อู้ยชูงเนี่ยบาดนี้โอ้ยชูงเนี่ยป้าลุงเอ้ยบาดนี้บิดคิงขี้ขาน
โอ้ไปชื่อว่าใส่ถุงมือเลยจะชื่อว่า
ให้ชื่อว่าเออชื่อว่า เฮ็ดได้
เอ้ยสั่งเด้เฮ้ย
อ่าแล้วยังใส่ถุงมือแล้ว นี่อาแล้วไปใช้
ใส่ถุงมือใหญ่เหรอ ถุงมือใหญ่ถุงมือใหญ่
บอ
อืม ปัด
อ่ะไปสาปาไปอาบน้ำไปโอเคสาปาลุงเอ้ยสิจบคลิปเพียงสมีก่อนเด้อจ้ะ
อ้า ยแดง
ขอบคุณขอบคุณละลายโดยที่เขามารับชมวาสนาเด้อจ้ะนี่ก็ดื้อได้สาไปแล้วสบายดี
หาบูดแท้ โดยสบายดีทุจ้าเลย ทุจ้างามนึกว่าจักหวาน
จ้าเลยจ้าเลย
บ่จ้านะ